ไปที่ขึ้นมาหกคนเลยนะครับ
สัญญาณมาแล้วสุชัยปั่นปั่นเสาแรกโอ้โห ทีนี้ก็บินปัดออกไปได้ครับ ไรเลยโดนฉกได้โดยบดินทร์บดินทร์ฝ่าข้างในโกชิชี้แล้วบดินทร์ไม่ได้ให้ไม่ได้ก็ขอซัดเองโอ้โห
โอ้โหเป็น super save ของชนินไส้เอียครับ ไม่ยอมจ่ายแต่ว่ายิงลูกนี้เกือบเข้าเหมือนกันนะครับ บดินทร์เซฟสุดตัวครับ
พทินมาที่เสาแรกได้โขกโอ้โหเซฟอีกแล้วครับชนินไม่ไปไหนตัวซ้ำตัวซ้ำก็คือไปมากระชอกชอกมาที่พีละพง หาบอลไม่เจอ
ไม่เข้ากรอบนะครับโอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวคงได้ดูบินปัดมือเดียวเลยนะครับ นี่เลยครับชนินโอ้โห super save สาม
เฉลิมเล่นในลูกสุดให้ธนากรแต่งเข้าในด้วยขวาขวาธนากรขำโคมะ
โอ้โหต้องออกแรงเซฟบ้างครับนฤทธวีกุล โอ้โหเป็นขวาแต่ก็เกือบเป็นเรื่องเข้ากรอบด้วยนะครับธนากรขับโคมาครับ ขวาโค้งก็เป็นกระเบียดเสาแรกแต่นฤทธิ์
เซฟสกี้หรือว่าจะโต้เร็วของทางคาเซฟสกี้ถึงโตติอาครับโตติทางเสาสองโกชิมาแล้วเปิดมาให้กับโกชิ
โอ้โห เข้าฮอสลูกนี้โอ้ไป ตุงตะข่ายด้านข้างครับ กึ่งยิงกึ่งผ่านลูกนี้ของโตติครับมาถึงลักษณะ ลักษณะคำลื่นเข้ากลางมิกาเมอร์ซี่บังไว้ได้จะแหวกไม่ผ่านทาเซฟสกี้อ้าวแต่สุรเชษฐ์เกี่ยวไม่ได้แล้วปั่นลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหบอลเลี้ยวไม่พอ เออได้แต่ ดูอีกทีครับจังหวะฉกมาแล้วปั่นของสุรเชษฐ์งามทิพย์ครับโอ้โหบอลไป เช็ดเสาไกลครับ
ไม่ได้มองมองขวาเอาขวาก็ไม่บดิน หันนะครับ บดินเล็งแล้วเล็งแล้วปั่นมาที่เสาแรกให้กับอาลีดานเน่
โอ้โห คนเดียวข้ามคานเหลือเชื่อครับลูกนี้โอ้โหโขกระยะหกเจ็ดหลาเท่านั้นเองครับกำลังทำแต้มไล่หลังอยู่ ชัยนาทเดินหน้ามาครับโอกาสพลิกยิงลูกนี้ของจิตปัญญาครับโอ้โหผ่านหน้าประตูไป มีพื้นที่เหมือนกันครับลูกนี้หมุนหาประตูครับ
ประกอบการสุชัยทิ้งที่ว่างไอ้โตเตะจังหวะนี้สองเจ็ดบังบัง ไม่มิดด้วยไม่มิดหาโอกาสทองโอกาสทองอลิดานเน่โอ้โห
จังหวะที่โตติไปเอาคืนมาได้ครับโอ้โหแล้วเป็นสมภพครับโอ้โห ต้องยอมเจ็บเลยนะครับสมเจตบังไม่มิดครับพลาดไปแล้วนะครับได้สมภพมาช่วยครับ
สัญญาณมา ปัดปัดย้อยมาให้กับบดินตั้งแล้วกุลิโกชิโอ้โหว่าบอลคลิปไปมามาทางของทางทาง แล้วมาต่อต่อที่บินวัฒน์โอ้สุดท้ายเป็นโตตีที่ยิงแล้วไม่ผ่านนะครับ
โอ้โหยังเซฟไปได้อีกครับชนิน
บอดินบอมมาใหม่บอมมาไม่ถึงก็โดนดักได้จังหวะสอง บอลลงมาเข้าทางของโตตีก็โอ้โหปลิ้นปลิ้นออกไปเอง
โตตินี่โอ้โห ช่วงสองนาทีที่ผ่านมาได้ยิงคนเดียวไปสามครั้งแล้วนะครับ
นาก็ ยังไม่ได้เตรียมส่งตัวสำรองมาที่โตติแล้วครับโตติปัดเปิดมาลีดาเน่ได้คัดแล้วโอ้โห
โอ้โห แม่นเป๊ะจริงๆครับโอ้โหลูกกลางอากาศของเอริดานเน่ครับสมภพเนี่ยไม่อยู่ในสนามต้องหุบสมเจตขึ้นมาเป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วเสียประตูตรงจุดนั้นเลยครับสมเจตโดนเอริดานเน่เบียดหลุดเฟรม หงายลงไปก่อนเลยครับเอริดานเน่เทคโขกลูกนี้ชนินก็ได้แต่มองตามเลยครับ โอ้โหใช้หน้าที่
ข้างหลังก็มาลูกลินเปิดให้กับทางทาเซสกี้โดนกระแทกก็ชี้เลยครับว่าจุดโทษ
โอ้โห
โอ้โหโจแต่เกือน
หลังจากเสียประตูแรกไปไม่ถึงห้านาทีครับเสียจุดโทษอีกครับชัยนาท เปิดเข้ามาเหลี่ยมได้เปรียบแล้วครับทาเซฟสกี้โอ้โหก็เหมือนรู้อยู่แล้วครับว่าข้างหลังเนี่ยโจตะเคือน
ครับ
พุ่งเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นเหลี่ยมเสียเปรียบ
อาจจะทำได้ดีกว่ากันระหว่างสองทีมชาตินี่ครับโอ้โหแล้วซ้ำซ้ำได้โอ้เดลิดานเน่โอ้โหกลายเป็นว่า คุณแฮตทริกเลยครับ
ครับโอ้โหเหมาคนเดียวสองประตูเลยครับอารีดาเน่
น่าจะสำรองบ่อยๆ
<laughs> ต้องลงมาทีหลังแบบนี้ครับ แต่ว่าโอ้โหถือว่า
ดูจังหวะนี้ของทางอลิดานเน่รอรอให้กับดาโก้ทาเซสกี้
โอ้โห
โอ้โห ชนิน
ไม่ยอมครับชนินไส้เอียปัดไว้ได้เต็มมือเลยครับโอ้โหกดด้วยขวาเต็มเหนียวของยังจ่ายไม่ได้นะครับ ชนะสิทธิ์พรวดไปแต่งัดมาลูกนี้อารีดาเน่ไม่ล้ำครับอารีดาเน่ซานตาน่าลุ้นแฮตทริก ไม่เข้าครับโอ้โหผ่านหน้าประตูไปครับ ซ้ายของอารีดาเน่ เป็นช่วงเกมที่ชัยนาทโชคร้ายเหลือสิบคนด้วยอ้าวแล้วเปิดบอมยาวมาลูกนี้บดินทร์ไม่มีเสียงนกหวีด สามศูนย์ เลยครับโอ้โหไม่ล้ำหน้าครับบดินทร์ผาลาครับ ปิดกลองให้กับ Bangkok Glass เลยครับสามแต้มแน่นอนครับยี่สิบเอ็ด นี่ครับบอมมาทีเดียวหลุดเลยครับไม่ล้ำหน้านะครับ เช็คกันพลาดครับแนวรับของชัยนาทแล้วบดินทร์นิ่งจริงๆครับจังหวะยิงแปดหนีชนินไปที่เยือนทีมสวัสดิ์แคทครับในวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกา จบที่สกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวแล้วนะครับอารีดาเน่ซานตาน่าครับ ทำคนเดียวสองประตูนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดและเจ็ดสิบห้า ก่อนที่ บดินทร์ผาลาครับจะมาปิดท้ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับให้ Bangkok Glass ครับเปิดบ้านถล่ม Chainat Hornbill ไป สามประตูต่อศูนย์นะครับเป็นชัยชนะเหนือชัยนาทที่ลีโอสเตเดียมสี่ฤดูกาลติดครับยังล้างอาถรรพ์ไม่สำเร็จนะครับทีมนกใหญ่ยังไม่เคยมามีแต้มที่นี่เลยครับและ Bangkok Glass ก็ยังอยู่